สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกท่านรองนายกทุกประเภทนะครับ ตอนนี้ท่านยังอยู่ในวาระนะแต่ถ้าท่านจะพ้นจากวาระผมขอ แจ้งเรื่องของการที่ป.ป.ช.นะครับคือสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเขามีการเปลี่ยนแปลงแบบยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่ท่านต้องยื่น ถ้าเป็นผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกท่านรองนายกนะครับถ้าเป็นอบต.เทศบาลนะครับ ท่านรองนายกต้องยื่นด้วยนะ แบบเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงแบบใหม่โดยจะมีการบังคับใช้ในวันที่1มกราคม64เป็นต้นไปนะครับตามประกาศคณะกรรมการป.ป.ช.เรื่องแบบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินพ.ศ. 2563เขาประกาศเมื่อวันที่8ธันวาคม63และบังคับใช้ตามแบบใหม่เนี่ยเริ่ม1มกราคม64วิธีการที่จะได้แบบนี้มาโดยง่ายที่สุดนะครับทุกท่านใช้บริการ Google เนี่ย ถ้าท่านพิมพ์คำว่าแบบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินท่าน Enter ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบเดิมนะครับท่านต้องพิมพ์ว่าแบบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินป.ป.ช.ปี63อย่างเนี้ยนะครับท่าน Enter ปั๊บมันก็จะขึ้นแบบใหม่ ซึ่งเริ่มใช้1มกราคม64เหมือนที่ผมนำเรียนทุกท่านอันที่จริงตำแหน่งที่ต้องยื่นเนี่ยไม่เพียงแต่ ของท้องถิ่นนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสสวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเป็นข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ว่าการจังหวัดปลัดกทมรวมจนถึงท้องถิ่นเราเองเนี่ยนะครับก็ต้องยื่นเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตัวท่านนายกนะครับท่านรองนายกท้องถิ่นวันนี้ผมมุ่งไปที่นายกและรองนายกท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นอบต.กับเทศบาลอย่างเนี้ยนะครับ ท่านกำลังจะพ้นใช่ไหมตอนนี้ยังไม่พ้นนะครับกำลังจะพ้นในเวลาอันใกล้นี้ที่พ้นไปแล้วก็คืออบจ.นะครับอบจ.ที่พ้นไปแล้วก็ต้องยื่นแล้วนะ อันที่จริงอบจ.เนี่ยต้องภายใน60วันใช่ไหมครับหลังจากที่เราพ้นจากตำแหน่งอบจ.เนี่ยพ้น26ตุลา ซึ่งตอนนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย31ธันวาซึ่งจริงๆมันเกินกำหนดแล้ว แต่ท่านก็ยังสามารถนะครับใครที่ลืมไปเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะไปติดต่อยื่นบัญชีได้ที่สำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดที่ท่านเป็นอบจ.อยู่ก็ได้ครับอบจ.ตัวสมาชิกก็ต้องยื่นนะครับ ทีนี้มาถึงที่ผมไฮไลท์เป็นหัวข้อวันนี้ก็คือแจ้งนายกรองนายกของท้องถิ่นผมจะมุ่งเน้นไปที่อบต.กับเทศบาลเพราะว่ามีจำนวนรวมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวของผู้บริหารกับท่านนายกท่านรองนายกเนี่ยเยอะมากที่ต้องยื่นบัญชีนะครับ ผมสรุปให้ท่านฟังอย่างนี้นะว่า แบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยนะครับมันจะมีสาระสำคัญที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง นอกจากท่านต้องยื่นทรัพย์สินหนี้สินของตัวท่านเอง คู่สมรสท่านด้วยใช่ไหมครับคู่สมรสเราหมายถึงคู่สมรสที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะ ไม่ได้ดูที่ทะเบียนสมรสนะครับและไม่ดูที่จำนวนด้วยนะกี่คนก็ยื่นให้หมดนะครับแล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ท่านต้องยื่นทรัพย์สินหนี้สินของเขาด้วยนะ ทีนี้นะครับตามแบบเนี่ยผมดูละ มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปหมดเลยแต่ว่าแบบใหม่เนี่ยเขาจะอธิบายรายละเอียดค่อนข้างจะลึกซึ้งผมว่า ถ้าท่านอ่านคำอธิบายท่านจะเข้าใจมากขึ้นอธิบายได้ดีกว่าแบบเดิมค่อนข้างมากนะครับ แล้วที่สำคัญเรื่องเกี่ยวกับภาษีเนี่ยนะครับ เวลาท่านมายื่นแบบ บัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยที่สำคัญท่านต้องมีสำเนาแบบภงด9091ที่ท่านเสียภาษีกับกรมสรรพากรของปีที่ผ่านมานะครับสมมติถ้ายื่นปี64ถ้าท่านยื่นกรณีพ้นจากตำแหน่งปี64ท่านก็ต้องใช้ภงด9091ของปี63อย่างนี้เป็นต้นนะปีที่ผ่านมา แต่ ในแบบบัญชีใหม่ของป.ป.ช.เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้ามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียหรือว่ามีเหตุอื่นที่ทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องเตรียมมานะครับท่านสามารถมาชี้แจงเพราะในแบบใหม่นะครับของป.ป.ช.เนี่ย มันจะมีการระบุชี้แจงกรณีไม่ได้ไปยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนะครับว่าเหตุผลที่ ไม่เสียภาษีที่ผ่านมาเพราะอะไรเนี่ยในตัวแบบ บัญชีทรัพย์สินหนี้สินใหม่เขาจะระบุไว้ชัดเจนอยู่หน้าที่6นะครับ ท่านก็เพียงแต่ระบุเหตุผลลงไปแต่ถ้าท่านเป็นคนเสียภาษีปกตินะครับโดยเฉพาะกรณีพ้นจากตำแหน่งคงไม่มีใครที่ไม่เสียภาษีใช่ไหมครับแต่ผมอธิบายไปถึงคน กรณีที่เราเข้ารับตำแหน่งใหม่ถ้าท่านพ้นท่านก็ต้องเลือกตั้งใหม่ถูกไหมถ้ากรณี นักการเมืองหน้าใหม่เข้ามาเลยเนี่ยนะครับแล้วเขาไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ชัดเจนเขาอาจจะไม่เสียภาษีก็ได้แต่ถ้าท่านพ้นจากตำแหน่งท่านคงปฏิเสธไม่ได้นะ เพราะอะไรครับเพราะท่านอยู่ในตำแหน่งมา 7-8 ปีแล้วเนี่ยท่านจะไม่เสียภาษีคงเป็นไปไม่ได้นะครับท่านต้องมีแบบไปด้วยนะกรณีพ้นจากตำแหน่งนะครับทีนี้ทุกท่านครับกรณีเงินสดนะครับเงินสดที่ท่านถือไว้อยู่ในมือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเงินสด 200,000 นะ มีคนถือเงินสดไว้ที่บ้าน 200,000 ไหมครับ ถ้ารวมกันแล้วนะของตนเองคู่สมรสและบุตรถ้าท่านเก็บไว้ที่บ้าน 200,000 บาทเมื่อก่อนเนี่ยนะครับท่านต้องยื่นเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนตัวเลขเป็น 300,000 บาทขึ้นไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยมีใครเก็บไว้ใช่ไหมครับเงินสดนะ แล้วในส่วนของตัวหนี้สินนะครับโดยเฉพาะบัตรเครดิตเมื่อก่อนเนี่ยครับ ท่านเป็นหนี้บัตรเครดิตกี่บาทเขาให้ท่านแจ้งหมดเลยนะ แต่ผมดูแบบใหม่เขาบอกว่าถ้าบัตรเครดิตเนี่ยรวมกันนะที่มีหนี้ค้างชำระทุกบัตรรวมกันแล้วเนี่ยตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปถึงแจ้งอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่ามีการใช้บ่อยนะครับแล้วก็มียอดเปลี่ยนแปลงทุกเดือนนะที่ท่านใช้งานมันก็จะเป็นการยุ่งยากของ ในการเตรียมข้อมูลนิดหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวแบบใหม่เขาบอกว่าถ้ารวมกันแล้วตั้งแต่ 50,000 บาทเป็นหนี้สินค้างชำระถึงต้องยื่นถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ต้องยื่นนะครับ ในส่วนของพาหนะผมก็เห็นข้อความตามแบบใหม่เขาระบุถึงว่าพาหนะเป็นทรัพย์สินใช่ไหมครับเป็นทรัพย์สินเขาระบุถึงว่า เป็นรถที่ใช้งานทางการเกษตรเรือยนต์อย่างเนี้ยรถอีแตนนี่ไงครับที่ท่านมีครอบครองไว้ท่านต้องยื่นด้วยนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ระบุมากมายถึงขนาดนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่านะครับการที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยถ้าไม่ยื่นเลยเนี่ยมีปัญหา เพราะว่ากฎหมายของเราเองเนี่ยนะครับป.ป.ช.เองเนี่ย มีการกำหนดโทษไว้ ถึงขั้นจำคุกนะท่านทราบไหมครับว่าถ้าผู้ใดจงใจไม่ยื่นหรือยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับท่านเชื่อไหมว่ามี อดีตท่านนายกรองนายกหลายคนเคยติดคุกเพราะเรื่องนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับเป็นเรื่องที่ต้องติดคุกติดตาราง ท่านอย่าเพิกเฉยกับเรื่องนี้นะ โดยเฉพาะบางคนที่มายื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินบอกว่าเตรียมเอกสารไม่ทันลำบากมาก เขาให้ยื่นกรณีพ้นจากตำแหน่งหรือเข้ารับตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับ เขาให้ยื่นภายใน60วัน ถ้าท่านไม่ทันเนี่ยท่านมายื่นก่อนท่านติดตรงไหนข้อขอขยายเวลาได้อีก30วันมันเป็นทางออกที่สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ บางคนหายไปเลยนะไม่มีใครมายื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน แล้วก็เงียบหายไปเลย อย่าลืมมีโทษถึงจำคุกใช่ไหมครับ ถ้าท่านมายื่นช้าก็ยังดีกว่าไม่มา ตัวอย่างเช่นกรณีที่สมาชิกอบจท่านนายกอบจที่เพิ่งพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับถ้าท่านยังไม่ยื่นท่านก็ติดต่อยื่นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับและถ้ามีเหตุที่จะขอขยายก็ค่อยว่ากันนะครับเป็นสาระสำคัญของวันนี้นะผมก็เป็นห่วงท่านว่าถ้าเกิดกรณีมีการพ้นจากตำแหน่งโดยเฉพาะอบต.กับเทศบาล ในปี 64 เนี่ยท่านก็จะเจอกับแบบบัญชีทรัพย์สินแบบใหม่ซึ่งถ้าท่านไม่ฟังคลิปนี้หรือถ้าท่านไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยท่านก็จะเตรียมแบบบัญชีแบบเดิมมาใช่ไหมครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านโดยเฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกท่านรองนายกทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ